ไปลุยกว่าจะอัดได้ Let's go.
Three, two,
โดน
one. Take the capture zone. Don't let nobody in ain't one of you.
อันนี้ทำอะไรเนี่ย
Bad guys on the zone. Sanitize.
ไปสองอุ้ยโอ้แจมยิงไม่โดน
Bad guys on
โอ้ยยิงไม่โดนยิงไม่โดนยิงไม่โดนแย่ละโอ้ยเรียบร้อยเลยเป็นไงล่ะ
I'm in bad shape.
ไปเลยทีนี้อุ้ย
The capture zone is changing location.
จุดเปลี่ยนนะผมไม่ได้เปลี่ยนอย่างนี้แล้วไหนโอ้ยโอ้แย่ละ
Help! I'm dying here.
แย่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 สุดเอ้ย
Capture zone contested. The capture is
Frag out.
Capture zone on the move.
อ๋อ มันมีบอกอยู่ว่าที่ถัดไปคือตรงไหน
Bad guys on the
ไม่ตาย
Okay, that happened. Now dust yourself off and go burn those germs.
เหมือนกำแพงที่ ยิงทะลุได้ มัน
Took out the trash. The capture zone is changing location. Capture zone contested.
โดนระเบิดแล้วด้วยว่ะ
Changing mags.
ไปอยู่ตรงไหนนะเจอตัวละ
We're taking the zone.
โอ้ เกรียม
Reloading!
เนี่ยเราสามารถเก็บปืนเพื่อนได้ อันนี้อะไรอะกระสุนเหรอ เฮ้ย
All right, free gun.
Grenades away. Frag out.
Capture zone on the move.
แม่นมาก ผมมาก ยิงไม่โดน อุ้ยอู้ อันนี้เป็นโฟน อันนี้ เรา
We're in the zone.
โอ้โห เราตามอยู่นี่ว่า
Bad guys on the zone.
แย่แล้ว
I need a medic!
โอ้ย
We're in the zone.
This might burn a lot.
เผาเลย เผาเลย
The capture zone is...
อืม เผา เลย
I'm dying here. Frag out.
โอเค ต้องยึด ต้องยึด อืม
Changing mags.
อ๋อ อันนี้เสร็จแล้วเหรอ เอาเราต้องไป defense มันไวมากเลยครับ
We're capturing.
น่าจะเป็นเลเวลปืนนะ level up
Bad guys on the zone. Ultra's ready to go.
อืม
Stop and drop.
ไม่รู้ ulti คืออะไรอ๋อ ulti
Here comes that deep down clean.
ปืนไฟ ปืนไฟ นี่ไง เผาเลยไง อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ คนยิงทางขวามือเมื่อกี้ นี่ไง เจอตัวแล้ว
Capture zone on the move. Capture zone contested.
โอเค เดี๋ยวต้องกันจุดนี้อยู่
We're capturing.
อุ้ย ระเบิด ระเบิด นี่ไง ว่าแล้วต้องมีคนมา โอเค รอคุมแถวนี้ เอาไปนู่นแล้ว โอ้โห อืม อุ้ย เกือบ แย่
We're in the zone.
รอ ดูก่อนนะ ไปต่อ เฮ้ย มันกำลังยึดอยู่ ไป อือหือ พาทาซะได้
Capture.
เอาซิอะ โอ้ยโอ้ย เอาฟืน เอาฟืน โอ้โห เราเลยนี่เราชนะแล้ว ตัวฟรี ตัวฟรี โอ้
They're taking the zone.
อ่า
We're in the zone. Capture zone contested.
มีคนไหม มันเห็นเลย ไอตัวนี้เลยไอตัวนี้เลย
Sticky grenade.
เอาไปอีกโอ้ยไกลเลย โอ้เปลี่ยนปืนแล้วน่ะ
Ah, that new loadout smell.
เอ็ม พี ไฟว์ ตัวซ้ายมี นี่เอ็ม พี ไฟว์ โอ้โห
The capture zone is changing location. We're in the zone.
เพื่อนโดน
They're on the zone.
Help! I'm dying here.
เฮ้ยโอ้โหแล้วมันอื้อหือ
Capture zone contested.
มาเจอ
This might burn a lot.
We're shifting. We're taking the zone.
เอ๊ะ อุ้ยอุ้ยอะไรวะเนี่ย อืม ผม
Oh, zone's moving.
นี่มันกันอยู่
Bad guys on the zone. Ultra's ready.
นี่นี่มาวิ่งไล่จับวิ่งไล่จับ โอ้ เนี่ย
They're taking the zone.
น่าจะอ้อมไปนะ อือหือ ตายใช่ไหม ได้อยู่นะ
We're in the zone.
ปิดไฟแล้วก็เพื่อนเราน่าจะเก็บให้อ้อมไปเดี๋ยว
Capture zone's moving.
เฮ้ย คนต่อไปแล้วนี่นะ เฮ้ยอ้อม นี่ไง อ้อมข้างหลัง ทำอะไรครับทำอะไรครับเก็บหมด
They're taking the zone.
ไปเลย อุ๊ยเยอะเยอะเยอะ ผมไม่น่าใช้ทางเข้าที่ดี โอ้โห โอ้โหไม่รู้ว่ามีข้างบนอย่างนี้ด้วย ข้างล่างนะ นี่ไงนี่ไง โอ้โห
Grenades away.
โอ้
I'm done.
Bad guys on the zone.
Let's scorch the earth.
ไม่ได้อะมีระเบิด อืม
Zone relocating.
เราชนะแล้วชนะแล้ว
Kaboom!
นี่ไงไฟเผาเลย เอาไว้ก่อน เดี๋ยวชนะแล้ว
You and your crew got the job done.
เว้ย เฮ้ยสนุกอยู่นะหมวดนี้ เนเน คะแนน แปดพันห้า ว้าว เอส เอ็ม จี ค่า สิบสามตัว
The new loadout smell.
ซองด้วยมา อ๋อ อุ้ย อู้
Capture zone contested.
อู้
I'm in bad shape. Got that napalm you requested.
โอ้ย โอ้ โอ้โห เกือบแย่ เกือบแย่ โอเค เราไปอยู่ข้างบนกับเพื่อนดีกว่า อุ้ย อู้ อุ้ยระเบิด
Capture zone on the move.
ระเบิดเพื่อน ระเบิด อ๋อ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  สรุปนั่นใช่เพื่อนเราหรือเปล่า
Bad guy.
That napalm you requested.
นี่ไง โอ้โห เดินมาอย่างนี้ ลูกซองเองครับ มีเสียงมันเป็นคนยิงกันข้างล่าง อ๋อ มันไปนู่นแล้วนี่ ย้ายจุดแล้ว ย้ายจุดแล้ว โทษที โทษที เพื่อนลืมอัปเดต เฮ้ย หลังหลัง นี่ไง จะไปยังไง เราใช้ลูกซองอ่ะ เฮ้ย เพื่อนเอง เฮ้ย ได้เฉย
Got that napalm you requested.
แล้วจะเข้าไปยังไงอ่ะ
Capture zone contested. We're in the zone. The capture zone is changing location.
อ่า จุดต่อไปอยู่นู่น แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเราจะเปลี่ยนจุดตอนไหนอ่ะ เข้าใจอ่ะ อ่ะ อ๋อ นี่ไง ใช่ไหม นี่ไง เปลี่ยนจุดแล้ว
Bad guys on the zone.
อุ้ย อุ้ย ลูกซองไปดีนึบนับ อุ้ย มันเห็นเราแล้ว วู้ เอาไหม ดี เอา เอา เอา
That napalm you requested.
อ๋อ คือถ้าโดนชนก็คือระเบิด โอ้ ซองไปกินครับ อืม
Bad guys on the zone.
อืม ไม่ตายได้ไง เออ เป็นกระสุนนี่หว่า แย่แล้ว มันจำเป็นต้องเปลี่ยนปืนนะ
Packing new hardware.
ข้างหน้ามันมีศัตรู ขึ้นมาด้วย
Capture zone on the move.
โอเค มีอีกหนึ่งแน่นอน ที่มันเห็น นี่ไง โอ้กระสุน โอ้โหเดี๋ยวขวามือ โอ้โห
We're in the zone.
เขาวะ โอ้ยไปไหนแล้วนั่น นี่ไงอะ
They're on the zone.
โดนระเบิดซะงั้น เอ้ยอีกโซนหนึ่ง มันเข้ามาแน่นอน หรือเปล่า นี่ไง
Capture zone contested.
โดน โอ้ยอืม สองเวลสองแล้ว มันมัน
Got that napalm you requested.
We're taking the zone.
โดนเผาไป โอ้โห
Bad guys on the zone.
ทองจ่อๆอย่างนั้น อะไรได้ยังไง
The capture zone is changing location.
โดนระเบิดไปดิ
Grenades are ready.
ข้างบนข้างบน อุ้ยโอ้โห <laughs> เราวิ่งเข้าไปหาไฟมัน
Got that napalm you requested.
อุ้ยขอยิงก่อน
We're in the zone.
อืม เป็นไร
Enemy sonar goggles active.
อะไรอ่ะ
Little cheetah.
มันทะลุเหรอ อู้
Capture zone control truck ready to go.
อู้ ข้างหลังมาครับ
They're on the zone. Capture zone on the move.
Oh shit อ่าอันติเราไม่ได้ถูกรีด้วยนะ เผื่อว่าเราตายไปอันติก็ยังคงอยู่ เฮ้ย ทำไมหนุ่ม
Nothing cleans like butter. Let's scorch some earth.
We're capturing.
ถอยหมด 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 อุ้ยแรงนะเนี่ย
Capture zone contested.
โอ้โห คู่เนี่ยคู่ดิโอ้โห
They're taking the zone.
อุ้ยเต็มเต็ม ฟองเข้าไปหนึบหนับ
Capture zone's moving.
เฮ้ย คนปะเนี่ย งานเพื่อนเราเต็มเต็มครับ
We're taking the zone.
Nothing cleans like burning.
ออกไปรอเลย รู้มีไหม เอาไปก่อน อุ้ย เป็นจุดละ แต่เราเก่งกันจริงๆโหดีเลย อุ้ยโอ้ยระเบิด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 
Contested.
โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้แย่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  แย่
Zone's moving.
Fire up high.
เราต้องหาจุดเล่นนะ หาที่เล่น อู้อู้โอ้ยบูมโอ้ มันเอาปืนทุบได้ไหมอ๋อตัววีโอเค เรียบร้อย ลูกซองลองช็อตครับ ตัวฟรีตัวฟรี โอเค โอ้โห <laughs> ทั้งระเบิดทั้งโดน
Zone relocated.
เข้ามาก็โดนนะบอกเลย
Capture zone contested. They're taking the zone.
รู้ว่าต้องมาตามแน่
Activating a prox mine.
อ๋อนี่ไงทะลุได้ ท่านี้ไม่ทันจริง ขนมปังปิ้งเราจะชนะแล้วครับ ด้านล่าง นี่ไงหนึ่งนัด ปั๊บเข้าไปโอ้โห ว้าว ว้าว
They're on the zone.
โอ้ย
We're in the zone.
Got that napalm you requested.
ไปไฟเผาไฟเผา โดนหมดอ่ะ นี่ไง โอ้โห
A win for your crew is like a win for me too. Not to get poetical.
โคตรมัน ไปได้เลยน่าจะ ใครครับเนี่ย จะเท่ไปไหน